ครับ
เชิญท่านโกศลครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายโกศล ปัทมะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 5 พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับผมมีเรื่องหารือท่านประธานดังนี้ครับ เรื่องแรกผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน ชาวอำเภอบัวใหญ่ และอำเภอบัวลาย ที่ใช้รถใช้ถนน สัญจรเส้นทางสายบ้านป่าตองบ้านห้วยโจด ตำบลบัวใหญ่อำเภอบัวใหญ่ ถึงบ้านหนองขามหนองคอม บ้านโนนเซี่ยวโนนจานตำบล โนนจานอำเภอบัวลาย ที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมามีสภาพเป็นหลุมเป็นบ่อและเสียหายตลอดเส้นทาง ระยะทางกว่า9 กิโลเมตรพี่น้องประชาชนมักประสบอุบัติเหตุสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินเป็นประจำ ดังนั้นจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาให้จัดสรรงบประมาณไปซ่อมแซม ให้ได้มาตรฐาน ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเร่งด่วนอย่าปล่อยให้พี่น้องประชาชนปลูกอ้อยปลูกกล้วยบนถนนถึงจะไปดำเนินการ เรื่องที่สองเมื่อปี 2564 สำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดนครราชสีมาได้รับมอบหมายจากสำนักงานจังหวัดนครราชสีมาไปดำเนินการสำรวจออกแบบก่อสร้างถนนเส้นทางหนองตะไก้ หนองพะเนียดห้วยแคง บ้านโนนพวงตำบลบัวใหญ่ เชื่อมตำบลกุดจอกอำเภอบัวใหญ่วงเงินงบประมาณ10 ล้านบาท เส้นทางที่2เส้นทางบ้านแฝกโนนสำราญตำบลสามเมืองอำเภอศรีดาเชื่อมถนนมิตรภาพวงเงิน5 ล้านบาท เส้นทางที่3เส้นทางบ้านย่าคาตำบลศรีดาเชื่อมบ้านดอนสแบงตำบลหนองตาดใหญ่อำเภอศรีดาวงเงิน5 ล้านบาท โดยทั้ง3เส้นทางได้สัญญากับพี่น้องประชาชนว่าจะจัดสรรงบประมาณพัฒนาจังหวัดและกลุ่มจังหวัดชัยนครบุรีไปดำเนินการในปีงบประมาณ 2565 แต่วันนี้ปี 2566 ยังไม่มีการดำเนินการใดๆดังนั้นพี่น้องประชาชนฝากผม เรียนถามท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะท่านวิเชียร จันทรโนไทย ว่าจะจัดสรรงบประมาณไปดำเนินการให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อไหร่ขอบคุณครับ